แต่ไม่รู้อะไรเยอะแยะ นะคะรอดูนะคะแล้วก็
มองกล้องนะคะหนึ่งสอง
จะเดินผ่านเลย
ผู้ใหญ่อยู่อย่างนี้เลยค่ะ แล้วผู้ใหญ่ขอภาพค่ะ ไม่ใช่อะไรอยากเห็นใจถ่ายรูป
หนูเดินไปทางนี้เลยหนูไปเอาขนม
อยากกินอะไร เสียงดังบอกแล้วนะหนูจะไม่ได้นะคะ ผู้ปกครองเพราะว่าเด็กเด็กทำหายแน่นอนนะคะ คุณครูเก็บได้วันละ20ทุกวัน ระหว่างนี้ฟังโอ๊ะไม่พูดแล้วเสียงดังตอนนี้ คุณครูมองไหนก็ นะคะ คุณครูโม ได้รับแล้วถือไว้ก่อนยังไม่ให้รับประทานนะคะ
ปรบมือหนึ่งครั้ง คุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกโปรดดลบันดาลประทานพรให้ นายสมยศโตคีรีประธานคณะกรรมการและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆคน มีสุขภาพที่
ท่านผอ.มุทิตาอินกับครับ และคณะครูทุกท่าน แล้วก็ นักเรียนทุกท่านครับที่ให้ความสำคัญกับผมตรงนี้นะ ก่อนอื่นก็ขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า นั่งเรียบร้อยมือลง จะได้ไหมแบงค์พันหายคุณครูใช่ไหม
แค่ช่วยเดียว
นะคะ
ไปเลย
อันนี้เดินไปหาคนแรกก่อนลูกนะไม่งั้นเดี๋ยวมันติดนะ
โ
โอเค ไปไหมขยับออกไปหน่อย เดินไปนั่งก่อนนะลูกนะอย่าเพิ่งปรุง ไปทางที่ขวาไปที่สูงนะคะ เดินไปหาพี่เสื้อขาวไปหรอไม่ต้องใกล้มากลูก เราฟังคำสั่งที่เขานะคะ
500ขึ้นถ้า25,000ได้เลยนะครับ5,000